Birthday ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายเก๋ๆนะคะ วันนี้หาอะไรกิน อาหารกลางวันนะคะ ก็มาจบที่ร้านป้าหยิกแถวไทรม้าเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเราจะสั่งอะไรกินกันนะคะ นี่อาหาร มีก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่ง ต้มข่าแกงทอดมีหมด เมนูพิเศษ ผัดนก ผัดกบ ผัดปลาดุก ผัดหมูป่า แล้วก็มีหอยลายด้วย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยสุด สั่งอะไรไปอะคุณ เพื่อนสนิทมาม่า มาม่าอะไร เนื้อ เหรอ นึกแล้ว อ๋อ โอเค อันนี้กิน สั่งได้ป่ะ
นี่กินได้แล้ว
อันนี้ก็สั่งได้ใช่ไหม ไม่ได้นั่นใช่ไหมนี่
ได้อยากกินก็แบ่งขายให้
หนูอยากกินอ่ะ
อืม
อ๋อ ทำกินเอง เลยบอกไม่ถูกว่าจะขายเท่าไหร่
จ้า
เอามาเลย คิดเท่าไหร่ก็ว่ามา หนูอยากกิน นี่ โอ้ยอันนี้มา เขาเรียกว่ามาแอบกินของที่ทำกินเองซะละ เมื่อกี้นะคะ แอบไปเห็นห่อหมก ก็เลย ป้าทำกินเอง แต่เราอยากกิน ก็เลยขอแบ่ง เดี๋ยวมาดูกัน กินกับข้าวร้อนๆเนาะ อยากกิน อยากกิน อันนี้ของเพื่อนสนิทเอาไป ซูม เห็นไหม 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 เนื้อ มีแบบ เนื้อเปื่อยใช่ไหม แล้วก็มีเนื้ออะไร เนื้อตุ๋น ลูกชิ้น อุ้ย มา พอแล้ว ไปถวายพระเหรอคะ อ๋อ เอาหมกไปถวายพระ เราเอามาแย่งพระซะก่อน <laughs> มาแล้ว นี่ ห่อหมก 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 ห่อหมกในหอยแมลงภู่นะจ๊ะ ยังไงล่ะ จานพิเศษอันนี้ พอเห็นปุ๊บก็อยากกินกับข้าวเลย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ส่วนตัวสั่งข้าวราดหอยลายนะคะ กินอยากกิน เห็นแล้วอยากกินมาก รอดูหน้าตากันนะคะ ตอนนี้กำลังปรุงแล้วค่ะ นี่ รสจัดน้ำซุปมาด้วย มาแล้ว
จานใส่เปลือกนะคะ
ขอบคุณนะคะ ว้าว ว้าว ใหญ่มากเลย ข้าวราดหอยลาย ใหญ่ขนาดนี้ รสแหลกแจกแถม แล้วค่ะ เริ่ม น้ำซุปก่อน ดูเนี่ย โอ้เยอะมาก เยอะแบบไม่รู้จะเริ่มกินตรงไหนก่อนเลย นี่ หอยลาย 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 ตัวอาจจะไม่ใหญ่ หอยลายบางๆไม่ใช่หอยลายจิ้มเหลา บริการสุดฤทธิ์ กินห่อหมกก่อน แย่งเขา ป้าจะไปทำบุญ อร่อยอ่ะให้ดูเห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ย แกะมาค่ะแงะก่อนเราแงะเสร็จแล้วเราก็ต้องกินคำใหญ่ๆนี่ นี่นี่เห็นไหม เป็นไงครับเพื่อนสนิท เมื่อกี้บ่นไม่หิวอ่ะ ค่ะ
ก็เห็นเธอบอกมีห่อหมกก็เลยอยากกิน
ฟาด มาห่อหมกเนี่ย ป้าเขาทำอยู่กลิ่นมันหอม เขาทำบุญเราก็ได้บุญไปด้วยเนี่ย ทำบุญปาก
ซ้าย
ร้านนี้นะคะอยู่ตรงใต้ทางพระนั่งเกล้านะคะถ้าคนมาจากในเมือง ลงสะพานมาสะพานเก่านะคะสะพานเดิมลงมาแล้วยูเทิร์นวกเข้ามา ร้านเนี่ยจะอยู่ติดริมไม่ติดริมน้ำค่ะแต่จะมีเลียบน้ำหมดเลยตรงเส้นนี้นะคะ เข้ามานิดเดียวค่ะตรงข้ามคอนโดอะไรเนี่ย ลุมพินีเนาะ นี่นะคะสภาพ หอย อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว หมดเรียบ นี่นะคะ ดูเปลือกค่ะดูเปลือก ตัวเล็กตัวน้อยนะ อิ่มมากค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งตัวเนื้อ
ผัดหอยลาย
หอยลาย
มีไข่ดาวไหมไม่มีไข่ดาวนะไม่มีไข่ดาว50
ไม่มี
50 100อีจานนู้นคืออะไร
นี่
ข้าวเปล่าครับ
อ๋อข้าวเปล่า
ข้าวเปล่า แล้วก็น้ำสองค่ะป้า
150 170 บาท
เนี่ยเท่าไหร่คิดแล้วนะ
อ่า
จ้ะ
จานนี้ใส่เปลือกหอยนะ
จ้ะ170ฮะ170 170นะคะทั้งหมด หอยลายราดข้าว50เองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็40นะคะ นี่ห่อหมกนะคะโห อิ่มมากค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ขอปิดเท่านี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ปิดร้านป้าหยิกนะคะมากินกันได้นะคะพรุ่งนี้หยุดนะคะเพราะเป็นวันพระ โอ้ย ตอนเย็นๆก็มีไก่ย่างอะไรด้วยตรงนี้ ขายตอนเย็น น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย วันหลังต้องมาอุดหนุนนะคะ ก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปสั้นๆที่กินแบบอิ่มมากๆนะคะ VIP มากๆแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปกินที่ไหนกันอีกนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน